สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันที่วางโทรศัพท์จากแกนกระดาษทิชชูนะคะ และมีการตกแต่งจากวัสดุเหลือใช้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็มีแกนกระดาษทิชชู กาว ไม้บรรทัด ปากกา ผ้าสักหลาด กระดาษแข็ง ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็เอาแกนกระดาษทิชชูมา แล้วก็ลากเส้นตามยาวนะคะ ประมาณ 5.5 เซนติเมตรนะคะ ตามภาพนี้เลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็ดูฝั่งตรงข้ามของแกนกระดาษทิชชูนะคะ แล้วเราก็มาร์กนะคะเหมือนกัน แล้วก็ขีดเป็นเส้นยาวมา 5.5 เซนติเมตรเท่ากันค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ขยับขีดเส้นมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะมีความยาวอยู่ที่1เซนติเมตรค่ะ ทำสองฝั่งเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็นำมาขีดตามรูปนี้เลยนะคะ อีกเส้นหนึ่งเป็น1เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งด้วย แล้วก็นำทั้งสองฝั่งตรงนี้นะคะ ลากเส้นบรรจบกันนะคะ เมื่อเพื่อนๆได้ตามนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำการตัดได้เลยค่ะ เราตัดออกมาได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆตัดแนวเฉียงนะคะ โดยที่วัดขนาดตรงด้านบนมาที่1เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ลากเฉียงมาเลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ วัดตรงด้านบนนะคะมาที่1เซนติเมตรแล้วก็ลากเป็นมุมเฉียงค่ะ จากนั้นเราก็ใช้กรรไกรตัดออกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราทำฐาน เราก็เอากระดาษแข็งมาค่ะ แล้วก็วาดเป็นวงกลมนะคะ โดยการวางแกนกระดาษทิชชูแล้วก็วาดลงไป จากนั้นเราก็ตัดตามรอยที่เราวาดเลยค่ะ เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาประกบตรงนี้จะเป็นส่วนฐานนะคะของที่วางโทรศัพท์ แล้วก็มาถึงการตกแต่งค่ะ เรานำผ้าสักหลาดของเรานะคะ หลากหลายสีที่เรามีอยู่เนี่ยนำมาตัดเป็นเส้นๆ ซึ่งมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราเริ่มทากาวค่ะ แล้วเราก็ตกแต่งด้วยเส้นสีต่างๆของผ้าสักหลาด อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบแบบไหนแล้วก็ติดไปได้เลยนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็ความน่ารักนะคะ แล้วก็น่าใช้งานด้วย ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในเนี่ยเราก็เอาผ้าสักหลาดเช่นเดียวกันค่ะ มาแปะไว้นะคะ เพื่อให้เป็นชิ้นงานที่เรียบร้อยแล้วก็สวยงามด้วย แล้วเราก็ตัดนะคะ ส่วนที่เกินออกมาให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเรามาทำฐานต่อค่ะ ก็ไม่ยากเลย เอาผ้าสักหลาดมาค่ะ แล้วก็ทากาวแปะลงไป จากนั้นเราก็ตัดตามฐานเลยนะคะ ที่เป็นวงกลมค่ะ แล้วเราก็ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันด้วยนะคะ จากนั้นเอาฐานมาประกบด้านล่างให้เรียบร้อยเลยนะคะ โดยการทากาวค่ะ แล้วก็รอให้แห้งสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเพื่อนๆจะเห็นตรงช่องว่างตรงนี้นะคะ ที่มันมีอยู่ แล้วก็เอาผ้าสักหลาดแล้วก็ตัดออกมาให้มันเป็นเส้นเล็กๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ทากาวเพื่อที่จะปิดตรงส่วนที่มันยื่นออกมานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นที่วางโทรศัพท์มือถือน่ารักน่ารักนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็เอาวางไว้บนโต๊ะ แล้วก็สามารถวางโทรศัพท์ของเราได้ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ